ตัวปตท
ครับ
นะครับเรามีการ preview นะครับงบไตรมาส 4นะครับแต่ว่าตัวที่เราปรับลงเนี่ยส่วนใหญ่จะไปอยู่กับลูกนะครับประเด็นของลูกเดี๋ยวไล่ค่อยๆไล่ไปทีละ
อืมครับผม
step นะครับไตรมาส 4เนี่ยเรามองกำไรไตรมาส 4 อยู่ที่ 1.1 หมื่นล้านบาทถ้าตัดรายการพิเศษอย่างเช่น FX loss แล้วก็รายการที่เกี่ยวกับการด้อยค่าของบริษัทลูกออกเนี่ยกำไรปกติ 1.8 หมื่นล้านบาท อันเนี้ยไม่ได้แย่นะครับแต่ก็คือก็ไม่ได้ดีอ่ะดีกว่าที่คาดอะไรนะใกล้เคียงคาดการโตได้
ครับ
year year QQ ของปตทในไตรมาสที่
ครับ
4 เนี่ยมาจากเรื่องของ stock นะครับ stock loss น้อยลง นะครับก็ทำให้มีแรงถ่วงน้อยลงแล้วก็ทำให้ฟื้นได้ year year QQ อันนี้ช่วย support ขา year year ในเรื่องของธุรกิจก๊าซของปตทเองมันแย่ลงเพราะว่ามีเรื่องของ single pool นะครับแต่เรื่องนี้คงไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดแล้วเพราะเราทราบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเพราะมันปรับตั้งแต่ตอนต้นปี 2024 แล้วนะครับ ส่วน Q on Q เองเนี่ยก็ชดเชยในขาของพวกโบนัสพนักงานเยอะๆมีค่าใช้จ่ายเยอะๆได้นะครับก็ต้องบอกว่าการดีขึ้น
ครับ
year year QQ ของไตรมาสที่ 4 เนี่ยจะไปเน้นทางเรื่องของ stock gain loss มากกว่านะครับอาจจะไม่ได้มีไฮไลท์ในส่วน corporation อะไรทีนี้ถ้ามาดูในปี 2025 เนี่ยเนื่องด้วยเรามีการปรับ ประมาณการของลูกลงก็คือสผ.เรามีการปรับลงไปแล้วนะครับในเรื่องของ
ครับ
เงินลงทุนในระยะยาวเนี่ย โครงการลังเลบ้าในมาเลเซียมีการเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่าต้นทุนในการพัฒนาโครงการเนี่ยมันสูงกว่าที่เคยประเมินไว้นะครับเราก็เลยมีการปรับ target price ของสผ.ลงไปทีนี้เราก็มาสะท้อนในปตท.ในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ทำให้กำไรในปี 2025 ของปตท.เนี่ยมันน่าสนใจน้อยลงเหลือเป็นแค่ทรงตัวเท่านั้นเองนะครับอีกขานึงที่เราปรับลงก็คือเรื่องของไทยออยล์นะครับที่นักลงทุนอาจจะทราบเรื่องก็คือต้นทุนส่วนเพิ่ม ของโครงการ CFP เนี่ยเราก็มีการมา price in ในปตท.ด้วยนะครับอันนี้คือตัวหลักๆที่เราปรับลงของปตท. Target Price จาก37 บาทเหลือ 32.50 บาทนะครับแล้วก็มีการปรับคำแนะนำจาก Trading Buy ลงเป็น Neutral เนื่องด้วยกำไรปี 2025 เนี่ยมันไม่ได้โตแล้วนะครับในขณะที่ในระหว่างปีนี้เองเนี่ยยังมีความไม่แน่นอน นะครับในเรื่องของการอาจจะถูกขอชดเชยต้นทุนพลังงานจากภาครัฐรวมถึงขอปรับสัญญาซื้อขายจาก ลูกค้ารายใหญ่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เหมือนปี
ครับ
2025 เนี่ย catalyst ของปตท.มันน้อยลงก็เลยแนะนำเพียงถือครับ
ครับก็ชัดเจนนะว่าสำหรับปตทนะครับก็คุณนังมองว่าอาจจะมีเรื่องของกฎระเบียบเรื่องอะไรเป็นตัว pressure อยู่นะครับก็คำแนะนำเป็นถือนะถ้าราคาเป้าหมายใหม่ 32.50 บาทนะครับพอดีเวลาเหลือไม่เยอะอาจจะไม่ได้สอบถามคุณนังนะวันนี้เดี๋ยวจะไปชวนคุยเรื่องของ soft commodity ต่อนะครับยังไงขอบคุณไอเดียดีๆจากคุณนังเช่นเคยครับขอบคุณครับ